8 อันนี้ให้หนูจบแบบง่ายก่อนนะครับ จบแบบง่ายนะครับอ่ะขอชุดที่ 6 อีกครั้งครับ ให้ดูรูปร่างนะครับ มันจะสวยตรงชุด 6 กับ 7 โอเคถอยไปนะครับ 3 4 1 2 3 และ 4 และ 5 และ 6 7 หมุนออกไป 1 2 3 และ 4 นิ่งครับ ให้จบแบบง่ายคือ A ดูผมก่อนนะครับ 5 6 7 และ 8 เพื่อมาเจอคู่แบบง่ายแบบไม่ต้องหมุนเพราะเมื่อกี้เราหมุนไปรอบนึงกลัวหนูจะเมานะครับ แยกขวานะครับ 5 6 7 และ 8 ส่วน B แยกซ้ายออกมา 5 6 7 และ 8 เจอคู่ โอเค ชุดที่ 6 ครับ 6 กับ 7 นะครับ 3 4 1 2 3 และ 4 และ 5 และ 6 7 หมุนออกไป 1 2 3 แยกเข้าออกมา 5 6 7 และ 8 โอเค ไปหาคู่ครับ จะจบแล้วครับ จะจบแล้ว จะจบแล้ว อีกนิดเดียว อีก8เดียวจะจบแล้ว โอเค ขอชุดที่ 6 เลยนะครับ ขอชุดที่ 6 นะครับ ชุดที่ 6 นะครับ ไปนะครับ มาทางนี้ลูกทางนี้ ซูมมาจากด้านนี้นะครับ ชุดที่ 6 เลยนะครับ 5 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 นิ่งครับ หนูลองเอามือขวาผู้หญิงและมือซ้ายของผู้ชาย 7 และ 8 ใช่ไหมครับ หมุนตัวออกไป 3 4 1 2 3 และ 4 นิ่งครับ ต่อไปแยกข้างแล้วถอยหลังให้เจอแบบง่ายนะครับ เรารีบจับมือนะครับ 3 4 5 6 7 และ 8 โอเคไหมครับขอชุดที่ 6 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดชิดเกินเพราะว่า 5 ชุดที่ 6 กับ 7 นะครับ 3 4 1 2 3 และ 4 และ 5 และ 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 เจอกันไหมครับ เจอพอดี โอเค ขออีกครั้งนะครับ ชุดที่ 6 กับ 7 5 และ 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 และ 5 และ 6 7 และ 8 2 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 พี่โอชนพี่โหเพราะพี่โอไม่ออกมา พี่โอไม่ออกมาไงครับขออีกครั้งนะครับ 5 และ 6 7 และ 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 หมุนมาด้านขวาครับพี่โอ 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8